ย้อนต้นขึ้นไป ในสาธรรมิกวรรคซึ่งมีที่แปดที่มีสิบสองที่ขาบท เป็นกล่าวว่าภิกษุประพฤติอนาจาร ภิกษุอื่นเตือน <coughs> พูดผัดเพี้ยนว่ายังไม่ได้ถามท่านผู้รู้ก่อน ข้าพเจ้าจะยังไม่ศึกษาสิกขาบทนี้ ต้องปาจิตตี ความจริงคำว่าอนาจารนี่ก็หมายความว่าประพฤติละเมิดพระวินัยนั่นเอง ไอ้การละเมิดพระวินัยนี่มันจะไปดีตรงไหนกันเนาะ เพราะว่าพระประเภทนี้ปรับปาจิตตีก็ตามระเบียบท่านปรับปาจิตตีแปลว่าจิตเป็นบาป อนาจารเป็นการแสดงไม่เคารพในพระวินัย ความเป็นพระไม่มีอยู่กินกับพระร่วมนอนกับพระ ก็ไปเวจีสบาย นี่ถ้าใครเห็นอย่างนี้แต่ผมทราบเข้าผมก็ไม่คบพระประเภทนั้นมาให้หนักวัด สองภิกษุท่องปาติโมกข์อยู่ภิกษุแกล้ง พูดแต่เธอคลายอุตสาหะต้องบัติปาจิตตีการท่องปาติโมกข์ก็คือท่องพระวินัย เขาต้องการจดจำข้อวัดปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เพราะว่าพระวินัยนี่รู้หรือไม่รู้พระพุทธเจ้าก็ทรงปรับโทษ พอถือเพศเป็นเป็นบรรพชิต อย่างกับที่พวกเราชาวบ้าน เขาถือว่าเราจะรู้กฎหมายหรือไม่รู้กฎหมายก็ตาม ถ้าทำผิดกฎหมายก็มีโทษ นี่คนนี้ปรับอาบัติปาจิตตีในเมื่อทำลายที่เขาจะต้องทำความระเบียบปฏิบัติ คนอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่พระ ผมถือเลยว่าไม่ใช่นักบวชของพระพุทธเจ้าเป็นนักบวชของเทวทัต ก็ควรจะไปอเวจีมหานรกไปแน่ท่านที่ได้ทิพยคุยานก็ดี ที่ได้มโนวิธิก็ดีสังเกตดูที่ว่าพระพวกนี้ตายแล้วไปไหนตามไปดูก็ได้ หรือถ้าตามไม่ตามไปดูท่านใช้เจโตวิริยญาณดูอธิสมานกายของเขา สภาวะมันจะเต็มไปด้วยไฟลุกโชน มีความเร่าร้อนมีสรรพวุธสับฟันคนประเภทนี้ที่ไม่มีกำลังใจที่จะสร้างความดี เพราะมันตั้งตัวไม่ติด สามภิกษุต้องอาบัติแล้วแกล้งพูดว่าข้าพเจ้าพงรู้เดี๋ยวนี้เองว่าข้อนี้มาในพระปาติโมกข์ ถ้าภิกษุอื่นรู้อยู่ ว่าเธอรู้อยู่ก่อนแล้วแต่แกล้ง พูดว่าว่าแต่แกล้งพูดกันเขาว่าเพิ่งสวดประกาศข้อความนั้น เมื่อสงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นแล้วแต่แกล้งทำไม่รู้อีกต้องปาจิตตี อันนี้เพราะว่า ต้องสวดหรือไม่สวดมันก็ต้องอยู่แล้วรู้หรือไม่รู้ตามพระวินัยมีอยู่ แต่ว่าท่านยังใช้คำปราณีอธิบายออกมาอีกก็ยังดีแล้วนี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ท่านอย่างนี้ผมก็ไม่ถือว่าท่านเป็นพระ จะมีอะไรมาเป็นพระ การไม่เคารพในพระวินัยการไม่เคารพในพระวินัยคนที่เคารพในพระวินัยครบถ้วนพระพุทธเจ้ายังไม่เรียกพระยังเรียกว่าสมมติสงฆ์ จะต้องมีอารมณ์ละสังโยชน์ตั้งแต่สามประการขึ้นไปได้จึงเรียกว่าพระ เรียกว่าเรายังอยู่ขอบเขตในข่ายของอบายภูมิ มีวินัยครบถ้วนนี่นะยังไม่พ้นอบายภูมิ จนกว่าท่านจะเข้าถึงพระโสดาบัน ถ้ายังมาแกล้งทำแบบนี้อีกมันก็ไม่เลยลงอบายภูมิกันแน่ลงแน่นอน สี่ภิกษุโกรธ ให้ประหารภิกษุ ให้ประหารแก่ภิกษุอื่นต้องปาจิตตีให้ประหาร ตีทุบไม่ใช่ฆ่าเลยนะ ฆ่าเลยเป็นเป็นอาบัติปาราชิก ใครว่าเขาทำเขาก็ชั่วถ้าพระทำอย่างนั้นก็เลยชั่ว ห้าภิกษุโกรธเงื้อมือดุจจะให้ประหารภิกษุอื่นต้องปาจิตตีนี่ทำท่าว่าปาจิตตี อารมณ์โกรธแม้ รากเหง้าของอกุศล รากกันเหง้า ของอกุศล คือหนึ่งโลภะความโลภสองโทสะความโกรธสามโมหะความหลง แต่ลงมีความชั่วถึงรากเหง้าของอกุศลแล้วท่านไม่ไปอเวจีท่านจะไปไหน หกภิกษุโจทฟ้องภิกษุอื่นด้วยอาบัติสังฆาทิเศษที่ไม่มีมูลต้องปาจิตตี ไม่มีมูลแกล้งหาว่าเขาเป็นสังฆาทิเศษนี่ขั้นลายขั้น แกล้งหาว่าเป็นปราชิกไอ้ผมนั่นโดนมันไม่รู้กี่รอบแล้ว ระหว่างนี้ไอ้แบบนี้โดนมาหนัก เพื่อนว่ากันตามสบายๆผมก็สบายใจ เราไม่ทำเราไม่เป็นที่อย่างมันก็ไม่เดือดร้อนแต่ความเดือดร้อนในที่สุดก็ไปถูกกับท่านผู้กล่าวหา เป็นผู้เดือดร้อนไปเอง นี่แปลบัตรปาจิตตีนี่ผมว่ามันน้อยแต่ว่าปาจิตตีแปลว่าจิตเป็นบาปก็ใช้ได้แต่ว่าบาปหนักมาก บาปหนักขั้นอเวจีมหานรก เจ็ดภิกษุแกล้งก่อความรำคาญให้แก่ภิกษุอื่นต้องอาบัติปาจิตตี เขาทำอะไรอยู่แกล้งส่งเสียงไอ้การอยู่ร่วมกันก็เหมือนกันก็ต้องดูเพื่อนกันจะหลับจะนอนจะพักจะผ่อนจะภาวนา ก็ต้องดูว่าเวลาไหนมันควรกันอย่างไร ไอ้การแกล้งเนี่ยมันมีสองอย่างแกล้งเพื่อโกรธแกล้งเพื่อปรางปรารถนาจะขับไล่เขาไปซะที่อื่น ตัวที่ได้อยู่อย่างเป็นสุข ความจริงถ้าเขาไปแล้วเราก็ไม่เป็นสุขเราพวกแกล้งเพราะเขาเกลียดน้ำหน้าเราเสียแล้ว ในเมื่อเขาเกลียดน้ำหน้าเราเราก็กลายเป็นคนมีศัตรู และอย่าลืมว่าคนคนนั้นนะเขาไม่ใช่คนคนเดียวเขามีพี่มีน้องมีพวกมีพ้องมีพ่อมีแม่ เขาก็รวมกันเกลียดแล้วก็มีเพื่อนมีรวมกันเกลียดเป็นกลุ่ม เป็นอันว่าเราเองจะต้องเป็นผู้มีศัตรูกลุ่มใหญ่แล้วมันจะมีความสุขได้ยังไง พูดไปก็เหนื่อย นักบวชเวลานี้มันก็แค่แต่สักแต่ว่าบวชเยอะแยะ บางทีบวชมาตั้งนานแล้ว แก่เล้าเยแล้วก็ยังไม่ได้ความก็มี น่าสลดใจ พระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ตั้งใจสอนไว้ได้ดี แต่ว่าคนอัปรีที่เข้ามาทำลายพระวินัยก็มีมากน่าสลดใจเหนื่อยใจ แปดภิกษุวิวาทกันอยู่ภิกษุไปแอบฟังความ เพื่อจะได้รู้ว่าเขาว่าอะไรตนและพวกของตนบ้างต้องปาจิตตี นี่เขากำลังทะเลาะกันย่องเข้าไปฟังโดยมันญาติมันไม่สมควร เอาละท่านปรับอาบัติอย่างนี้ไอ้อาบัติทุกสิกขาบทโปรดทราบแต่มันลงนรกทุกสิกขาบท ก้าภิกษุ อะไรให้ฉันทะ คือมอบยอม ให้ทำสังฆกรรม คือความยอมให้ทำสังฆกรรมที่เป็นธรรมแล้ว ภายหลังกลับติเตียนสงฆ์ว่าทำกรรมนั้น ตติเตียนสงฆ์ผู้กระทำกรรมนั้นต้องปาจิตตี ก็ดีเหมือนกัน นี่ความเร็วของจิตผมอธิบาย เมื่อภิกษุมอบฉันทะคือว่าไอ้ฉันทะเนี่ยแปลว่าความพอใจบอกว่าท่านทำเถอะผมไม่วางใจท่าน ที่ท่านจะทำอย่างนี้เห็นสมควรแล้ว ตอนนี้ เวลาเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปบอกแหมไม่เป็นเรื่อง ผมไม่เข้าร่วมเสียคนเดียวนะไม่เป็นเรื่องไม่ได้ความจริงๆเลวกันจริงๆแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว ไปอย่างนั้นไป จึงท่านปรับปาจิตตีอย่าลืมว่าบัตรสุสิกขาบทนั้นไปนรกหมด สิบสงฆ์กำลังประชุมกันเพื่อตัดสินข้อความอย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกษุอยู่ในที่ประชุมนั้นหลีกไปในขณะที่ตัดสินความนั้นยังไม่เสร็จ ไม่ให้ฉันทะก่อนต้องปาจิตตี ลุกไปเสียต้องปาจิตตีนะ เป็นนั้นว่าเวลาประชุมกันจะไปแล้วก็มอบหมายครับมีกิจผมมีกิจจำเป็นมากเลยครับประชุมด้วยไม่ได้ ถ้าอย่างไรก็ดีพระคุณเจ้าทั้งหลายทำไปเถอะครับเพราะท่านเองก็เป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัย นี่ข้อที่เอ็ดภิกษุพร้อมด้วยสงฆ์ให้จีวรเป็นบำเหน็จ แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้ว ภายหลังติเตียนภิกษุอื่นว่าให้เพราะเห็นกันหน้ากันต้องปาจิตตี นี่เกี่ยวกับความดีความชอบของพระสงฆ์ ที่ทำไปแล้วเห็นว่าเป็นการสมควร ร่วมกันให้ ที่หลังไม่บอกว่าไอ้ที่ให้เนี่ยมันพวกมันพ้องของเขานะ ไม่ใช่พวกของฉัน ที่ให้เนี่ยไม่มีความเป็นธรรมอะไรมันให้เฉพาะพวกของมันเห็นกันหน้ากัน เป็นอันว่าเป็นอาบัติปาจิตตีโอ้ไอ้คนอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่พระ เออ ไม่ต้องปรับอาบัติก็ได้มันลงนรกไปแล้ว สิบสองภิกษุรู้อยู่น้อมลาภที่ทายกตั้งใจถวายสงฆ์ เพื่อบุคคลต้องปาจิตตี คำว่าถวายสงฆ์นี่ถวายเพื่อหมู่คณะไม่ใช่เพราะภิกษุรูปหนึ่ง แต่ไปแนะนำเขาบอกว่าอย่าเลย การถวายสงฆ์ไม่ดี ถวายพระองค์นั้นองค์นี้เถอะดีอย่าบอกเอ้านี่เขามาถวายสงฆ์ จะมาที่วัดนี่บอกเอาไปถวายหลวงพ่อท่านเถอะหลวงพ่อท่านเสียค่าไฟฟ้าท่านเสียค่าอาหาร ต้องก่อสร้างสาวรวัตถุต้องซ่อมแซมอยู่เสมอใช้จ่ายทุกวัน อย่างนี้ท่านปรับเป็นบัตรปาจิตตีความจริงเขาถวายสงฆ์นะสงฆ์ก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว แต่ว่ามันมีสิทธิ์ร่วมกันในส่วนกลาง ไม่ใช่ไปใช้เฉพาะเฉพาะในส่วนตัว ข้อที่สองภิกษุรู้อยู่น้อมรับที่ทายกตั้งใจถวายสงฆ์เอามาเอาขอโทษมาซ้ำกันซะแล้ว พอพูดเพลินไปแหงนไปดูนาฬิกาเลยเผลอสิกขาบท ตอนนี้รัตนวรรคที่เก้ามีสิบสิกขาบท หนึ่งภิกษุไม่ได้รับอนุญาตก่อนเข้าไปในห้องที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จอยู่กับพระมเหสีต้องปาจิตตี ไม่ต้องอธิบายเลยมั้ง แต่ห้องเราเราก็ยังไม่ควรเข้ากันที่วัดเราก็ไม่อนุญาตให้เข้าห้องคนอื่นอยู่แล้วเพราะเป็นการเสียมารยาท นี่ถ้าพระมหากษัตริย์ท่านอยู่ตามลำพังกับพระราชินี ดันเข้าไปในห้องท่านอย่างนี้เมื่อเกินพอดี ฆราวาสเขายังไม่ทำพระไปทำก็เลวกว่าฆราวาสปาจิตตีข้อนี้เพราะว่าคนนี้ไม่ใช่พระ มันญาติเพียงแค่นี้ยังไม่รู้จะไปรู้อะไรยิ่งไปกว่านี้ สองภิกษุเห็นเครื่องบริโภคของเครื่องหัดตกอยู่ ถือเอาเป็นของที่เก็บได้เองก็ดีให้ผู้อื่นถือเอาก็ดีต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่ของนั้นตกอยู่ในวัด หรือในที่อาศัยต้องเก็บไว้แก่เจ้าของ ถ้าไม่เก็บต้องอาบัติทุกกฎ เอ ท่านปรับปาจิตตีถ้าสมมติว่าวัตถุนี้เกินกว่าห้ามาศก จะคิดยังไงกันดี เงินเกินกว่าหนึ่งบาท เงินเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ถือเก็บของปรับแค่ปาจิตตีนี่ ก็ปรับตามท่านเถอะแต่ว่าคนไล่ออกไปจากสำนักเลย ไม่ควรเอาไว้ไม่มีความเป็นพระ สามภิกษุไม่บอกลาภิกษุอื่น ที่มีอยู่ในวัดก่อน เข้าไปบ้านในเวลาวิกาลต้องอาบัติปาจิตตีเว้นไว้แต่การด่วน นี่ที่เราตั้งกันไว้ในระเบียบที่มันอยู่ในวินัย ถ้าไอ้ปาจิตตีจิตเป็นบาปถ้ามันบาปเรื่อยๆแล้วมันไปไหนไอ้การด่วนพ่อเจ็บหนักแม่เจ็บหนักไฟไหม้บ้าน เกิดอันตรายหนักกับกับญาติผู้ใหญ่นี่ต้องรีบไป ถ้าอยู่ๆบอกด่วนน่ะจะไปมันเฉยๆ ก็เป็นปาจิตตี วัดเรามีไหมเนาะ วัดเรามีไหมนักออกจากวัดบ่อยๆแต่ว่าบอกลาเสียก่อนก็ไม่เป็นไร สี่ภิกษุทำกล่องเข็ม ด้วยกระดูกก็ดีด้วยงาก็ดี ด้วยเขาก็ดีต้องปาจิตตี ต้องต่อยกล่องเข็มนั่นเสียก่อน จะแสดงอาบัติตก ต่อยคือทุบให้มันพังไปเลยไม่ใช่ทำให้บินนิด นี่เคยรับคำสอนจากบางท่านบอกไม่เป็นไรทำให้เป็น บินสักนิดนิดเป็นกัปปิยะ ทำเป็นร่องรอยเช่นหน่อยนี่ท่านบอกให้ต่อยให้ทำลาย อย่างท่านเป็นโดภารตวาชะไปเอาบาตรท่อนจันมา พระพุทธเจ้าสั่งทุบซะละเอียดเลยต้องทำแบบนั้น อย่าสักแต่ว่าสอนกัน ห้าภิกษุทำเตียงหรือตั่งพึงทำให้ มีเท้าได้เพียงแปดนิ้วพระสุคต เว้นไว้แต่แม่แคร่ ถ้าทำให้เกินกำหนดต้องบัตรปาจิตตี ต้องตัดให้ได้กำหนดนั้นเสียก่อนตามที่ท่านกำหนดไว้ เตียงหรือตั่ง ให้มีเท้าเพียงแปดนิ้วพระสุคต แต่ว่าแม่แคร่ก็ต่อขึ้นไปไอ้แปดนิ้วพระสุคตนี่ผมก็วัดไม่ได้เหมือนกันเอาแปดนิ้วพุทธดีกว่านะ มันง่ายดี ถ้าแปดนิ้วพระสุคตจริงๆก็เวลานั้นท่านสูงตั้งแปดศอกของคนสมัยนั้น เวลานี้แปดนิ้วของท่านก็น่ากลัวจะถึงสี่สี่เมตรมั้ง เอาแค่แปดนิ้วฟุตก็แล้วกันนะ ให้แสดงอาบัตินี่ผมว่าไม่ควรมีอาบัติแสดงดีกว่านะ อย่าเป็นอาบัติเป็นเส้นเลยดีกว่ามันไม่หนักไม่หนาอะไรเลยสำหรับพระวินัย หกภิกษุทำเตียงเลี้ยตั่งที่หุ้มในนนต้องอาบัติปาจิตตี ต้องรื้อเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก นี่ท่านกลัวมันจะโก้เกินไปจะติดอาการนุ่มนิ่ม เจ็ดภิกษุทำผ้าปูนั่ง พึงพึงทำให้ได้ประมาณประมาณนั้นยาวสองคืบพระสุคต กว้างคืบหนึ่ง ชายคืบหนึ่ง ถ้าทำให้เกินนั้นต้องอาบัติปาจิตตีต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก ผ้าปูนั่ง ทำให้ได้ประมาณ ประมาณนั้นยาวสองคืบพระสุคต สองคืบนี่ โอ้โหอ๋อเอาแค่สบายๆที่เขาถวายเวลานี้มันก็ไม่เป็นไรนี่หมายถึงว่าทำเองนะ ถ้าคนอื่นเขาถวายมาก็เป็นเรื่องของเขาถ้าเราทำเองพระพุทธเจ้าเกรงจะรบกวนเขามากเกินไปเพราะเราไม่มีอะไร ทุกอย่างจะทำขึ้นมันยังขอโน่นขอนี่จากชาวบ้านเขาก็เป็นการรบกวนเกินพอดี ท่านจึงให้ยับยั้ง แปดภิกษุทำผ้าปูนั่งทำผ้าทำผ้านุ่งปิดแผล เพิ่งทำให้ได้ประมาณประมาณนั้นยาวสี่คืบพระสุคตกว้างสองคืบ ถ้าทำให้เกินกำหนดนั้นต้องปาจิตตีต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจะแสดงอาบัติตก ผมว่าเวลานี้ควรทำให้สั้นกว่านั้น ถ้าขืนทำให้ยาวแค่สี่คืบพระสุคตกว้างสองคืบแล้วก็ไม่ต้องห่วง เดินไม่ได้กันนะ ยาวเหยินนะ เก้าภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนเพิ่งทำให้ได้ประมาณ ประมาณนั้นยาวหกคืบพระสุคต กว้างสองคืบ ถ้าทำเกินกำหนดนี้ต้องปาจิตตีต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก อย่าลืมนะคืบพระสุคตนี่แหมถ้ายาวกว้างสองคืบเวลานี้เลยหัวเลย คนสมัยนั้นโตขนาดไหนแค่สมัยอยุธยาก็โตกว่าสมัยนี้ตั้งเยอะแยะ เป็นได้เพียงว่าเราจัดเอานิ้วฟุตดีกว่านะ ง่ายๆดี แต่ว่าเล็กกว่าปริมาณที่ท่านห้ามญาติไปมากก็เป็นการสมควรจะได้วัดก็สะดวกสะดวก สิบภิกษุทำจีวรให้เท่าจีวรของพระสุคตก็ดี เกินกว่านั้นก็ดีต้องปาจิตตี ประมาณจีวรพระสุคตนั้นเก้าคืบพระสุคต ยาวนะ กว้างหกคืบพระสุคตต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนถึงจะแสดงอาบัติตก ข้อนี้ไม่มีใครเป็นอาบัติ เพราะว่าจีวรเวลานี้ไม่ยาวไม่ใหญ่ถึงขนาดนั้น สบายสบาย ไม่ต้องห่วง ปฏิเทสนิยะท่านกล่าวว่ามีสี่ข้อ ภิกษุรับของเคี้ยวของฉันแด่มือนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ด้วยมือของตนเองมาบริโภคต้องบัตรปฏิเทสนิยะ หมายความว่านางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติมันก็ไม่มีอาบัติแล้วสินะก็หมดผ่านไปเลย สองภิกษุฉันในที่นิมนต์ถ้านางภิกษุณีสั่งให้ทายก เขา ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถวาย เธอพึงไล่นางภิกษุณีไปเสียถ้าไม่ไล่ไปต้องไปปฏิเทสนิยะ อันนี้ก็ควรจะสงเคราะห์กับผู้หญิงที่จัดการเจ้ากี้เจ้าการกับวัดด้วย ว่าทำอย่างนี้หลวงพี่ชอบทำอย่างนั้นหลวงน้าชอบทำอย่างโน้นหลวงพ่อชอบทำอย่างอีกอย่างนั้นหลวงปู่ชอบอันนี้ไม่ควร จะไปยุ่งเขาให้มันเป็นไปตามศรัทธาเขาดีกว่า สามภิกษุไม่เป็นไข้ เขาไม่ได้นิมนต์ รับของเคี้ยวของฉัน ในตระกูลที่สงฆ์สมมติว่าเป็นเสขะ เสขะนี่ทำวัดตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนะ มาบริโภคต้องอาบัติปฏิเทสนิยะนี่แต่เขาไม่ได้นิมนต์ แต่กูลไหนเมื่อก็ไม่ควรเข้าไปทางนั้น เขาไม่ได้นิมนต์ดันเข้าไปได้ยังไงล่ะพระ เข้าไปมันเลวเกินไปชาวบ้านเขาไม่เชิญยังไม่มีใครเขาเข้าไปกิน นี่พระไม่นี่เขาไม่นิมนต์เข้าไปอย่าว่าแต่ตระกูลที่เป็นเสขะเลย แต่กูลไหนก็ไม่ควรเข้าไปมันก็ควรจะปรับอาบัติอะไรดีควรจะปรับอาบัติว่าไม่ใช่พระสิ จะหาว่าผมปรับแรงกับพระเจ้านะ แต่อย่างนี้ไม่ใช่จริยาของพระก็จะเป็นพระได้อย่างไรนะพระมีการศึกษาดี พระต้องมีความประพฤติดีพระแปลว่าผู้ประเสริฐไอ้รุ่มร่ามแบบนั้นยังจะเรียกว่าผู้ประเสริฐอยู่หรือ ถ้าไม่ประเสริฐก็แสดงว่าไม่ใช่พระ สี่ภิกษุอยู่ในเสนาสนะป่าเป็นที่เปลี่ยว ไม่เป็นไข้รับของเคี้ยวของฉันที่ทายกไม่ได้ แจ้งความไว้ก่อน ด้วยมือของตนเอง มาบริโภคต้องบำบัดปฏิเทสนิยะ นี่ก็เหมือนกันรับของเคี้ยวของฉันที่ทายกไม่ได้แจ้งความให้ ให้ทราบก่อน นี่เขาไม่ยังไม่ได้บอกว่าให้ แล้วท่านก็จะไปเอามาฉันนี่มันจะได้อย่างไงแล้วเอาโถก็แบบการของขโมยนะทีนะ เอาแล้วก็ดีแล้วนี่แต่หากว่าผมปรับแล้วผมปรับตอนเด็ดหมด เพราะว่าแกไม่ใช่พระไม่ใช่เจ้าปรับไม่ใช่พระเลย ต่อไปก็เรื่องเป็นจริยาวัด ท่านบอกว่าเสขียวัตรวัดที่ภิกษุต้องศึกษาเรียกว่าเขขียวัตรไอ้วัดวัตระไปปฏิบัตินะ วัตปฏิบัติ เสขียวัตรนั้นจัดเป็นสี่หมวดหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสารูป หมวดที่สองเรียกว่าโภชนะปฏิสังยุตหมวดที่สามเรียกว่าธรรมเทศนาปฏิสังยุต หมวดที่สี่เรียกว่าปกิณกะ เอาเอาอีกหน่อยมีเวลาเหลืออีกนิด สารูปที่หนึ่งมีสิบหกสิกขาบทท่านนับเป็นคู่คือว่าหนึ่งสอง ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะนุ่งหรือว่าเราจะห่ม ให้เรียบร้อยอยู่เสมอ การนุ่งห่มให้เรียบร้อยให้เป็นปริมณฑลคือผ้านุ่งนี่ประมาณกลางแข้ง ยาวลงไปนะจีวรก็เหมือนกัน ให้เรียบร้อยให้เป็นปริมณฑลแลดูงามแต่ไม่ใช่ว่าแลดูงามเพราะเป็นกิเลส สองสามกับสี่ ท่านกล่าวว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะ ปิดกายด้วยดีขณะที่ไปหรือว่านั่งอยู่ในบ้านไปในบ้านหรือเดินไปก็ดีนั่งอยู่ในบ้านก็ดี จะปกปิดกายไม่ปล่อยให้แบบนนแบบนี้ฮะมันเป็นเครื่องน่าเกลียด ห้ากับหกท่านกล่าวว่าเราควรศึกษาว่าจักระวังมือและเท้าได้ดีขณะที่ไปในบ้าน ไม่ปล่อยให้มือเท้ามันโยกเยกโบกเวกโบกเวกโบกเวกนะ เอาละสำหรับวันนี้เราก็หยุดกันแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับด้านพระวินัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมองดูเวลาเวลาก็ไล่เข้ามาเต็มทีแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะหยุดในตอนนี้ก็มาซ้อมความเข้าใจสักนิดดีไหม ว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา พระบาลีในสมัยโบราณท่านกล่าวบอกท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าขอรับข้ากาสาผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นี่เราบวชกันมาเราบวชเพื่อพระนิพพานนะ ไม่ใช่บวชเพื่อมาพักผ่อนกัน แต่คนที่จะเข้าถึงพระนิพพานเขาทำกันยังไง หนึ่ง กำจัดราคะความรักในระหว่างเพศ เขาทำยังไงกันกำจัดราคะ ก็ใช้กายคตานุสติกาสุปกรรมฐานร่วมกับสกายทิฏฐิ ประหัตประหารมันเสียสิ้นไป สองกำจัดโลภะคือความโลภ ขึ้นชื่อว่าอาชีพใดๆจงอย่ามีกับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ที่ทำขึ้นมาเป็นส่วนตัว หมายความว่าทำขึ้นมาเป็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นประโยชน์ของสงฆ์ถ้าไม่ขัดต่อพระธรรมวินัยนั่นสมควร ถ้าทำขึ้นมาเป็นส่วนตัวอันนี้มันก็ไม่ไปนิพพานแล้วที่เป็นตัวโลภ ต้องกลายเป็นนรกไปดิ สามโทสะความโกรธเป็นรากเหง้าตัวสำคัญ ต้องทำลายถึงได้อำนาจของพรหมวิหารสี่และกสิณสี่ เพื่อได้แก่กสิณสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว ร่วมกับสกายทิฏฐิ เพื่อทำลายความโกรธความพยาบาทให้สิ้นไป โมหะความหลง ทำลายด้วยอำนาจอริยสัจวิปัสสนาญาณ นี่เป็นอันว่าเราบวชเข้ามาในพุทธศาสนาความมุ่งหมายเป็นอย่างนั้น ก็ต้องทำให้ครบ ก่อนที่จะครบก็ต้องหนึ่งมีจรณะสิบห้า ครบถ้วน ไม่ใช่จำครบถ้วนนะปฏิบัติได้ครบถ้วนสองมีบารมีสิบครบถ้วน สามมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน สี่มีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน ห้าละนิวรณ์ห้าได้หกละอคติ สี่ได้ เป็นอันว่าจริยาใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสอนทุกอย่างต้องทำให้ได้ครบ แล้วก็สมถวิปัสสนาเราศึกษากันมาแหมมันมากเหลือเกิน ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน วันหนึ่งเรารับฟังกันสี่เที่ยว ก็ควรจะไปดูตัวอย่างพระเรวัตท่านรับฟังเดี๋ยวเดียวท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ แต่เราฟังกันสี่เที่ยวยังไม่ได้อะไรเลยก็ต้องคิด ว่าภาวะที่เราจะพึงได้ก็คืออเวจีมหานรก ในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านที่มีความประพฤติดีประพฤติชอบสวัสดี